กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เราสมัครสมานเป็นครอบครัวเดียวกัน โกงไม่เอาเราโปร่งใสไร้คอร์รัปชัน
วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักแรงงานสัมพันธ์ โดยกลุ่มงานประนอมข้อพิพาทแรงงานและข้อขัดแย้ง ดำเนินการติดตามการปฏิบัติตามข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้าง กับบริษัทสยามโอเชี่ยนเวิลด์กรุงเทพ จำกัด ประกอบกิจการอุทยานสัตว์น้ำ มีลูกจ้างจำนวน แปดสิบเก้า คน สรุปได้ดังนี้ หนึ่ง พนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงาน ได้ติดตามการปฏิบัติตามข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้าง และร่วมประชุมหารือเกี่ยวกับมาตรการ และผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่งในปีที่ผ่านมา บริษัทได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคดังกล่าว ไม่มีลูกค้าจากต่างประเทศเข้ามาท่องเที่ยว บริษัทให้พนักงานทำงานที่บ้าน เป็นระยะเวลา สอง เดือน แต่ยังคงจ่ายค่าจ้างตามปกติ สอง นายจ้างและลูกจ้างมีการสื่อสารและแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอย่างต่อเนื่อง มีทัศนคติที่ดีต่อกัน ซึ่งนายจ้างสามารถปฏิบัติตามข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างได้ทุกประการ สาม พนักงานประนอมข้อพิพาทแรงงาน ได้ตอบข้อซักถามเกี่ยวกับระบบแรงงานสัมพันธ์ที่ดี และแนะนำให้ทั้งสองฝ่ายมีการพูดคุยปรึกษาหารือร่วมกัน ตลอดจนสื่อสารให้เข้าใจทุกประเด็น เพื่อให้เกิดแรงงานสัมพันธ์ที่ดีตลอดไป
กสล คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
ทุกประชาชน